นี่ฮะ นี่ ไฟลุกเลยทีเดียวนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านข้าวผัดปูนะครับ พิกัดตลาดดินแดงประชาสงเคราะห์9นะครับ กรุงเทพมหานครนะ นี่ครับก็ ทางร้านนี้ก็มีเมนูหลายอย่างเลยนะฮะ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับผม
ผัดหมี่ซั่วครับ
ผัดหมี่ซั่วนะฮะ
ครับผม
อ๋อนี่ หมี่ซั่ว ไข่นะครับ ใส่ไข่เข้าไปนะ
ผัดหมี่ซั่วอย่างประมาณไต้จิ๋วกับคงฮ่องกงชอบกินนะ
โอ้
ครับอย่างเยาวราชเลย
ครับผม
แต่จริงๆ
เป็นครับสูตรจีนๆหน่อยนะฮะ ราคาอาหารเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
กะเพรา30ครับถ้าข้าวผัดกับผัดหมี่ซั่วก็40 บาทครับ
อ๋อกะเพรา30นะครับผัดหมี่ซั่วก็40ที่ขายดีสุดร้านนี้เป็นข้าวผัดปูใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อครับผม
ข้าวผัดปูกับ กะเพราหมูสับครับ
อ๋อข้าวผัดปูกับกะเพราหมูสับนะฮะที่ขายดีนะฮะ
ผัดหมี่ซั่วขายดีเหมือนกันครับเพราะว่าไม่ค่อยมีขายตามเหมือนอย่างผมนะครับ
ครับ ครับผมอ๋อ ขายวันไหนบ้างครับที่นี่
ขายทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์ไม่ได้ขายครับ
หยุดทุกวันจันทร์นะฮะ
อยู่ทุกวัน
ขายวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับขายกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
ครับผม ประมาณตั้งร้านประมาณบ่าย 3ถึง3 ทุ่มครับ
บ่าย 3ถึง3 ทุ่มนะฮะครับผมมาอุดหนุนกันได้นะฮะ ตลาดดินแดงประชาสงเคราะห์9นะครับผม อันนี้เป็นเมนูอะไรครับอันนี้
ผัดหมี่ซั่วครับ
ผัดหมี่ซั่วนะครับ
ครับ
ออเดอร์เยอะนะตรงนี้นะฮะ เปิดร้านมาก็ออเดอร์เยอะแล้วนะฮะ
นี่เสียว่าข้าวผัดนะ
ผัดแยกไว้ก่อนนะครับ ใส่เครื่องเข้าไปนะฮะ ไฟลุกเลยฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้ฮะ ครับไฟลุกเลยครับ นี่ใส่ผักเข้าไปครับ อันนี้เป็นพวกเครื่องปรุงนะฮะ ทางร้านนะครับ ใส่หมี่ซั่วครับ การผัดก็ใช้ไฟแรงนะครับเป็นพวกอาหารจีนนะฮะ ใส่ไข่นะครับใส่ไข่ที่ ทำไว้นะครับที่พักไว้นะ ทักษะการใช้กระทะนี่เก่งมากเลยครับผม นี่ครับ อันนี้40 บาทนะครับ
ครับผม
ครับ40 บาทนะฮะ อันนี้เคยเป็นเชฟมาก่อนหรือเปล่าฮะ
จะอยู่ร้านอาหารครับ
อยู่ร้านอาหารเหรอฮะโอ้
ครับผม
อยู่ร้านอาหารมาก่อนแสดงว่าก็ต้องเรียกกุ๊กหรือเปล่าฮะ โอ้แต่ว่าเก่งมากเลยนะการใช้กระทะนะครับ สุดยอดครับ นี่ฮะ40 บาทนะครับ รับประทาน ครับผมนี่ครับโอ้40 บาทนะฮะ ลูกค้าเยอะนะครับช่วงเย็นนะฮะ ต่อคิวกันเยอะเลยนะครับ ผัดหมี่ซั่ว40 บาทนะครับข้าวผัดปู40 บาทข้าวผัดกุ้ง40ข้าวผัดแหนม40ข้าวผัดไข่30ข้าวไข่เจียว25 บาทนะนี่ ใครที่มาก็มาจดคิวทางด้านนี้นะครับ ผัดกะเพรานะฮะก็มีนะครับ
เขาจะมาส่งของครับ เนาะออนไลน์
อันนี้เป็นวัตถุดิบนะฮะทางร้านนะครับ วัตถุดิบทางร้านก็ มีเยอะนะครับก็เมนูก็เยอะพอสมควรนะ นี่ครับนั่นครับเมนูผัดกะเพรานะครับ นี่วัตถุดิบ นะเครื่องปรุงให้ดูนะครับ นี่นะครับ ข้าวกะเพราหมูสับ30 บาท ลูกค้าเข้าร้านตลอดนะครับ นี่เป็นข้าวผัดนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ ฝีมือพอสมควรนะครับข้าวไม่ค่อยหกเลยนะข้าว ตัดพักไว้ก่อนนะครับ ตัดพักไว้ก่อนแล้วก็มาทำใหม่นะครับ ใส่แครอทเข้าไปนะครับ โอ้ ในเนื้อปูนะครับเนื้อปูนี่ใช้เป็นส่วนไหนครับ
จะเป็นปูเนื้อครับเนื้อปู
ปูเนื้อนะฮะ
ครับผม
โอ้ ช่วงตัวใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับใช้ช่วงตัวนะฮะ
ปกติอันนี้เนื้อปูไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับ
ครับครับ
ลูกค้าสั่งมาพิเศษครับ100
พิเศษ100 บาทโอ
ครับราคาบาท
้ ครับผม สามารถสั่งได้เลยนะฮะ ปกติข้าวผัดปูราคา40 บาทนะครับราคาเริ่มต้น ข้าวนี่จะไม่มีติดกระทะเลยนะ โอ้ มี ฟรีน้ำซุปเหรอโอ้ แถมหมดเลยนะโอ้ฟรีน้ำซุปด้วยนะครับนี่ครับ โอ้ เมนูที่มีผักนี่ก็ได้เป็นมีซั่วนะ
ครับ
เมนูนี้นะครับ ก็ขายดีเหมือนกันนะมีซั่ว
ไม่เอาหมูจ้ออ๋อ
ขายมากี่ปีแล้วครับที่นี่
ที่นี่ได้ประมาณ1 ปี
1 ปีนะครับโอ้
ครับผม
ก่อนหน้านี้ก็ทำงานเกี่ยวกับอะไรฮะ
อยู่ในร้านอาหาร
อยู่ในร้านอาหารนะฮะโอ้ทำงานในร้านอาหารนะครับ ก็ เป็น กุ๊กนะครับเป็นกุ๊ก นี่ครับ ทักษะการใช้กระทะนี่สุดยอดครับ พักไข่ไว้ก่อนนะครับ ใส่เครื่องนะครับ เครื่องก็มีเนื้อไก่นะครับ มีเห็ดหอม มีหอมแดงครับ นี่ ไฟลุกเลยทีเดียวนะครับ เครื่องปรุงครับ เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟครับผม หอมกลิ่นควันไฟมากเลยนะครับ40 บาทนะฮะตรงนี้ แต่ละวันนี้ใช้ข้าววันละกี่หม้อครับ
ก็ประมาณ10 โล
10 โลโอ้ข้าวประมาณ10 โลเลยนะครับ ขายถือว่าขายดีเลยนะครับ ก็จะมีใช้กับอันนี้นะครับ ผัดกะเพราเนาะ ข้าว อันนี้เป็นข้าวผัดกุ้งนะครับ ผัดกุ้ง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ